ทุกคนครับ ทุกคนเคยมีประสบการณ์หลอนๆ หรือประสบการณ์ขนหัวลุกกันบ้างไหม วันเนี้ยเราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ขนหัวลุกหรือประสบการณ์หลอนกัน อย่างที่เราเล่าไว้ในคลิปที่แล้วว่าเราจะมีแบบประสบการณ์ขนหัวลุกหรือประสบการณ์ที่ลี้ลับต่างๆ ซึ่งช่องของเราเนี่ยก็มีคลิปมาประมาณสัก 2-3 คลิปได้แล้ว ซึ่งเราก็จะทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานที่เขาเขียนไว้แล้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยเรายังไม่มีเรื่องประสบการณ์พวกนี้เลย อย่างที่เราเล่าไว้ในคลิปที่แล้วว่าในเรื่องของคุณพีใช่ไหมครับว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับผีในกระจก เรามาเริ่มกันเลยเรื่องแรก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนทุกๆคนแล้วก็คนที่ฟังอยู่แล้วก็คุณโอมด้วยนะครับ พีนะฮะจากช่อง fangdoo นะครับผมก็ ที่คุณโอมเกริ่นไปเลยก็คือหนึ่งเรื่องที่คุณและผมติดไว้ก็คือเรื่องประสบการณ์ผีกระจก
ครับ
ในห้องน้ำนะฮะ
อืม
ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ตรงของผมเองนะฮะคือ
ครับ
ต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนคุณโอมคือผมอ่ะช่วงที่เรียนม.6 เนี่ยเป็นช่วงที่โควิดมาใหม่ๆเลยก็คือตอนนั้นเนี่ยมันยังใช้ชื่อว่าไวรัสโคโรนาอยู่มันยังไม่ได้ใช้ชื่อโควิดด้วยซ้ำแล้วคือ
อืมครับ
เป็นช่วงม.6 เทอม2ซึ่งผมก็ไม่มีงานอะ ก็คือ
อือฮึ
งานที่โรงเรียนก็ไม่มีแบบแล้วก็ก็ยังหาที่เรียนอยู่อะไรเงี้ยแล้วเผอิญว่าตอนนั้นน่ะพี่ผมอะเป็นผู้จัดการอยู่ที่ ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแล้วกันใน
ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
เป็นร้านสะดวกซื้อชั้นนำที่มีอยู่ตามปั๊มน้ำมัน
อาโอเคๆ
ใหญ่ๆทั่วไปทั่วประเทศ
<chuckles>
ซึ่ง มันเป็นช่วงที่พี่ผมอะงานยุ่งมากเพราะว่าพี่ผมอะคือขึ้นเป็นผู้จัดการใหม่ถูกไหมครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะมีแบบมีรับเด็กพาร์ตไทม์บ้างที่ไม่ใช่แบบเด็กฝึกบริษัทหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็จะไปทำช่วย พี่สาวผมบ้างนะครับผม ทีเนี้ยวันนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ พี่ผมอะคือเขาไม่ได้เข้ากะดึกแต่ว่าเขาต้องอยู่ดึกเพื่อที่จะสต็อกของเช็คสต็อกของอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยไปเป็นก็คือไปทำพาร์ตไทม์ช่วยพี่ในช่วงดึกตอนนั้นนะครับก็คือเป็นช่วง 4 ทุ่มถึงตี 5ประมาณนี้นะครับผมซึ่งตอนที่ผมไปทำเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วง 4-5 ทุ่มแล้วก็จะมีพี่ๆพนักงานเป็นผู้หญิงอยู่ 3 คนก็คือพี่สาวผมแล้วก็พี่อีก2คนที่เป็นพนักงานนะครับแล้วก็มีผมที่เป็นพนักงานพาร์ตไทม์ที่ไปช่วยงานก็จะเป็น4คนซึ่งช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงประมาณ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนไม่แน่ใจก็คือช่วงที่ประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่รถผ่านน้อยมากแล้ว คือแทบจะไม่มีรถเข้ามาเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่แต่ว่ามันก็ด้วยความที่มันเงียบมากแล้วมันไม่มีรถเข้าไม่มีลูกค้าเข้าเลยมันก็ค่อนข้างวังเวงแต่ว่า จู่ๆเนี่ยก็มี รถกระบะสีดำคันใหญ่นะครับคันหนึ่งน่าจะมาเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าผมเห็นไฟมันเข้ามา ทางปั๊มน้ำมันครับแล้วก็ขับเลยมาจอดที่ ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ลงจากรถมาคือตอนแรกอะ ผมเห็นเขาเนี่ยเป็นผู้ชายตัวสูงแล้วก็ หน้าออกฝรั่งนิดหนึ่งตอนแรกผมนึกว่าเป็นชาวต่างชาตินะแต่เหมือนว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือไม่ก็คนไทยแต่หน้าอินเตอร์ประมาณนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ อา อืม
เขาก็พูดไทยชัดปกติอะไรเงี้ยพอเขาเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็เดินมาที่เคาน์เตอร์นะครับแล้วก็สั่งบุหรี่เพิ่ม1ซองนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยขายผมก็เลยให้พี่พนักงานอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่เคาน์เตอร์คู่กันเนี่ยเป็นคนขายให้นะครับ พอเขาจ่ายเงินอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็เดินออกจากร้านไปแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็เหมือนกำลังแกะซองบุหรี่อะ
ครับ
แต่เหมือนเขาก็ คิดอยู่สักพักเขาก็เก็บซองบุหรี่แล้วเขาก็เดินไปที่อื่นเหมือนประมาณว่านึกได้ว่าตรงนี้มันไม่ควรสูบหรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้ว เขาก็หายไปสักพักซึ่งเวลานานแค่ไหนผมไม่รู้อาจจะเป็นนาทีหรืออาจจะเป็น5นาทีเลยก็ได้ซึ่งพอเวลามันเริ่มผ่านไปสักพักเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นเขากลับมานะแต่ผมก็ไม่ได้อะไรกับพี่ผู้ชายคนนั้นเพราะว่า เราก็ยังมีเรื่องต้องทำนะครับผมแต่ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีคนเข้ามานะก็ยังไม่มีคนเข้ามาเพิ่มก็คือ หน้าร้านเนี่ยก็ยังมีแค่รถของพี่ผู้ชายคนนั้นจอดอยู่เหมือนเดิม แต่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมดันบังเอิญนะก็คือปวดฉี่ ก็เลยขอกับ ก็เลยขอกับพี่พนักงานอีกคนหนึ่งว่าเฮ้ย ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมซึ่งพี่เขาก็บอกว่าได้โอเคผมก็เลยโอเคเดินออกจากเคาน์เตอร์แล้วก็ ตรงไปที่ห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำของปั๊มที่อยู่ข้างๆร้านสะดวกซื้อนะครับตรงนั้น ซึ่งพอผมเดินไปถึงห้องน้ำเนี่ย ผมก็จะพบว่าประตูห้องน้ำทั้ง4ห้องเนี่ยมันถูกเปิดเอาไว้อยู่ทั้งหมดทั้ง4ห้องเลยซึ่งนั่นก็หมายความว่า
อืม
ทั้ง4ห้องเนี่ยมันยังไม่มีคนเข้านึกออกไหม
ครับ
ผมก็ด้วยความรีบผมก็ รีบเข้าห้องน้ำ ห้องแรกเลยคือเข้าห้องที่1ไปเลยอะ ในระหว่างที่ผมกำลังจัดการธุระของตัวเองอยู่ ผมก็ดันเหมือนได้กลิ่นบุหรี่
ครับ
เป็นกลิ่นบุหรี่ที่ลอยมาจากข้างห้อง ไม่แน่ใจว่าเป็นห้องไหนซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจนะแต่ว่าก็ ผมก็เหมือนคิดในใจอะว่าอ๋อสงสัย พี่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย จะมาจุดบุหรี่ดูดอยู่ในห้องน้ำแหละมั้งอะไรประมาณซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องของนะ
อืม
พอผมออกจากห้องน้ำมาล้างมืออะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยระหว่างทางที่เดินไปก่อนที่จะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อคุณโอ
ครับ
ผมก็ได้สังเกตเห็นว่า รถของพี่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย คือเขาไม่อยู่แล้ว ก็คือเขาน่าจะขับออกไปก่อนหน้านั้นที่ผมจะเดินกลับมา
อา
สักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมก็นึกย้อนกลับไปว่าเอ๊ะแต่กลิ่นบุหรี่ที่ผมได้ยินเนี่ย มันเพิ่งมาตอนเข้าห้องน้ำนะ
อืม
แล้วตอนผมออกมาเนี่ยไม่ได้เห็นว่ามีใครเดินตามออกมาหรือว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเดินออกจากห้องน้ำไปอะไร
อา
ผมก็ไม่ได้เอะใจตรงนั้นนะตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร
อืมมันอาจจะแบบ
พอผมเข้าไป
ครับ
พอผม เดินกลับไปประจำที่เคาน์เตอร์เนี่ยผมก็เลยหันไปถามพี่ผู้หญิงที่เป็นพนักงานที่ยืนเคาน์เตอร์คู่ข้างๆเนี่ยว่า พี่ รถของพี่ผู้ชายคนนั้นน่ะ ไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยซึ่งพี่เขาก็ตอบมาว่าอ๋อไปนานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
โอเคซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรนะซึ่งแบบ ตอนนั้นผมยังคิดอยู่ว่าอ๋อเลยคงเป็นกลิ่นบุหรี่ที่ติดอยู่ในห้องน้ำละมั้ง อาจจะเป็นกลิ่นบุหรี่ของคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยประตูทั้ง3บานเนี่ย นอกจากบานห้องแรกที่ผมเข้าเนี่ยมันก็ยังเปิดอยู่ผมก็เลยคิดว่า สงสัยคงเป็นกลิ่นบุหรี่จากที่อื่นละมั้งอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่ได้อะไรนะ พอเวลามันผ่านไปสักพักเนี่ยประมาณช่วงตี 2ตี 3เนี่ยเป็นช่วงที่ผมเปลี่ยนกะกับพี่สาวคือพี่สาวผมเช็คสต็อกเสร็จใช่ไหมก็มายืนสลับกันยืนตรงเคาน์เตอร์อะ จังหวะที่กำลัง นั่งพักอยู่เนี่ยผมก็ปวดฉี่อีกรอบหนึ่งผมก็เลยโอเค ขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาเปลี่ยน มายืนเคาน์เตอร์เปลี่ยนกันอะไรเงี้ย
ครับ
พี่ผมก็โอเคโอเค จังหวะที่ผมไปเข้าห้องน้ำรอบสอง คือผมได้กลิ่นบุหรี่อะ ตั้งแต่หน้าประตูห้องน้ำ ใหญ่เลยอะบานใหญ่เลยอะ
อ๋อ
ที่ไม่ใช่บานแบบ
ตั้งแต่ข้างหน้าเลย
เป็นห้อง ใช่ตั้งแต่ข้างหน้าห้อง นั้นเลยอะ ซึ่งผมก็เอ๊ะ ทำไมกลิ่นบุหรี่มันติดอยู่นานจังหรือว่าเป็นกลิ่นบุหรี่ใหม่อะไรเงี้ยตอนนั้นผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ
อืม
ภายในห้องน้ำมันก็ไม่มีใครอยู่ใส่แบบ สงสัยเพิ่งสูบแล้วก็เพิ่งออกไปอะไรเงี้ยผมก็ รีบเข้าไป จัดแจงจัดการธุระตัวเองเหมือนเดิมห้องแรกเหมือนเดิมนะครับพอจังหวะที่ผมจัดการธุระของตัวเองเรียบร้อยผมก็ออกมายืนล้างมือที่ซิงค์ล้างมือ ที่เดิมนะครับ แต่รอบเนี้ยความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมตรงที่ผมอะจังหวะที่ผมกำลังล้างมือผมรู้สึก ขนลุกแปลกๆมันเป็นความขนลุกที่ รู้สึกประมาณว่าเหมือนมีคนกำลังจ้องเราจากด้านหลัง
อา
แล้วเผอิญว่าข้างหน้าผมอะมันเป็นกระจกนึกออกไหม
อา
พอเรารู้สึกว่ามันมีคนจ้องเราจากด้านหลังเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่ามีคนจ้องเราจากด้านหน้าสะท้อนมาอีกทีหนึ่งมันก็เลยเป็นความรู้สึกขนลุกที่ รอบทิศรอบทางอะ
ครับ
จังหวะนั้นน่ะผมก็เลยตัดสินใจเงยหน้า ช้ามากๆ ตัดสินใจเงยหน้าขึ้นมาแบบช้าเลยอะเพื่อมองกระจก
อือฮึ
ซึ่งพอกระจกสะท้อนเนี่ยมันก็เห็นว่าเป็นประตูห้องน้ำ4บานทั้ง4บานเลยนะเปิดอยู่
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีใครแต่ว่า สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึก สะดุดตาแล้วก็สังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือ น้ำห้องที่2ถัดจากห้องแรกคุณโอม
ครับ
มันมีเหมือนเป็นควันสีขาวอะลอยขึ้น คือด้วยความที่ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยเพดานมันจะไม่ได้ติดกับกำแพง
ครับ
มันจะมีช่องให้ระบายอากาศด้านบนอยู่นึกออกไหมแล้วมันก็จะเป็นควันสีขาวอะลอยขึ้นมาแบบลอยขึ้นมาเห็นชัดเลยอะ คือว่าควันเนี่ย มันลอยมาจากข้างในห้องน้ำ
อืม
ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าตาฝาดหรือเปล่าหรือว่า กระจกห้องน้ำมันมีฝ้าหรือมีอะไรอย่างงี้เอ๊ะ ทำไมควันมันขยับได้แบบ คือเหมือนเป็นควันที่มันลอยขึ้นมาจริงๆอะผมก็เลย ตอนนั้นผม วะ ตัดสินใจหันไปดูแต่คือตอนนั้นผมยังไม่ได้คิดนะว่าเป็นเรื่องผีหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
ผมก็เลยหันกลับไปดูแบบช้าๆเลย พอผมหันกลับไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะมีควันอะไรลอยออกมาจาก หนึ่งเลยอะทั้งแบบ1 2 3 4เลยอะแต่ว่า กลิ่นบุหรี่อะมันก็ยังอยู่ ผมก็เลยหันกลับไปมองที่กระจกอีกรอบหนึ่งซึ่ง เห็นเหมือนเดิม คือเห็นเป็น <chuckles> เห็นเป็นควันลอยขึ้นมาจากห้องน้ำห้อง2เหมือนเดิม
อา
แต่เห็นแค่ในกระจกพอหันกลับไปอ้าวก็เป็นห้องน้ำปกติไม่ได้มีควันอะไรแต่ซึ่งกลิ่นบุหรี่อะ ยังคงมีอยู่ จังหวะนั้นผมก็เลยโอเครู้แล้ว กูไม่ควรยืนอยู่ตรงนี้ต่อก็เลยโอเค
อืม
รีบเดินกลับไปที่ร้านดีกว่ารีบกลับไปที่เคาน์เตอร์ดีกว่า ซึ่งพอผมกลับไปยืนที่เคาน์เตอร์เนี่ยผมก็ทำตัวปกติ ก็ยัง ซึ่งก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะครับ
ครับ
จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไป ตี 4ตี 5เป็นไม่ใช่สิช่วงตี 5จะ6โมงแล้วคุณโอม ซึ่งก็เป็นช่วงที่ผมเลิกกะกันหมดแล้วแล้วก็กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้านผมก็
ครับผม
ปวดฉี่อีกรอบหนึ่งซึ่งจริงๆผมปวดมานานแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่กล้าเดินไปเข้าห้องน้ำคุณโอมเพราะว่า
อา
ยังคิดเรื่องนั้นอยู่แล้วก็แต่ว่ารอบคือมันไม่ไหวแล้วคือจะอั้นฉี่เพื่อกลับไปฉี่ที่บ้านมันก็ไม่ใช่เรื่องเพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างจะไกลจากบ้านแล้วก็ที่ทำงานผมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบชวนพี่ไปเข้าห้องน้ำด้วยอะไรเงี้ย พี่ผมก็แบบเฮ้ยทำไม ทำไมถึงไม่ไปเข้าคนเดียวอะ กลัวอะไรหรือเปล่าผมก็แบบ อืม กลัวอะไรพี่ผมถามผมก็แบบ มึง ตรงเลยนะ กูเจอผี
อา
ซึ่งพี่ผมก็ เป็น reaction ที่แบบเรียบนิ่งมากคุณโอมคือไม่ได้มีสีหน้าตกใจหรือแปลกใจอะไรอาจจะเป็นด้วยความที่ผมกับพี่เนี่ยสนิทกันมากแล้วก็เจอเรื่องพวกนี้ด้วยกันมา
อะฮะ
บ่อย ใช้คำว่าบ่อยได้เลยอะผมกับพี่อะเหมือนมีเซนส์ด้วยกันทั้ง
อืม
มันเนี่ย พี่ผมก็แบบ จริงเหรอผมก็แบบอืม ไปไหมผมก็แบบพี่ผมก็แบบโอเคได้ๆๆๆเดี๋ยวพาไปอะไร ซึ่งตอนที่ไปเนี่ยพี่ผมก็ยืนรอข้างนอกอยู่ตรงหน้าประตู
อา
ห้องน้ำทางเข้าประตูห้องน้ำ พอผมเข้าไปเนี่ยรอบเนี้ยมันก็ไม่ได้มี คือไม่ได้มีกลิ่นบุหรี่ไม่ได้มีอะไรอะเป็นปกติมากๆอะ แล้วก็มีลูกค้าอะไรเงี้ยเริ่มมาเยอะแล้วด้วยเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบตี 5 6อะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เขาเริ่มออกจากบ้านมาทำงานอะไรเงี้ย
ครับ
จังหวะที่เดินกลับอะพี่ผมก็ถามเลยว่า เจอยังไง ผีอะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็แบบผมก็เล่าให้ฟังเหมือนที่เล่าให้คุณโอมกับทุกคนฟังว่าเออเนี่ยมันมีกลิ่นบุหรี่นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
อืม
พี่ผมก็แบบอ๋อโอเค รู้แล้ว คือพี่ผมอะพูดตัดบทโดยที่ผมยังพูดไม่ทันจบหรือเล่าไม่ทันจบเลยว่าโอเคผีมันเป็นยังไงเจออะไรยังไงแต่พี่ผมบอกว่าโอเครู้แล้วแล้วก็
อือฮึ อืม อืม
เงียบแค่นั้น ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็จริงๆคือจบแค่นั้นเลยก็คือจบที่คำว่ารู้แล้วของพี่ก็คือ
อา
ประมาณว่าสรุปแล้วอะไอ้ผีควันบุหรี่ที่ผมเจออะ สรุปคือมันมีจริงใช่ไหมพี่ผมถึงบอกว่ารู้แล้วอะไรเงี้ยซึ่ง
อือฮึ
จนถึงทุกวันเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ถามพี่ผมเลย สรุปแล้วเรื่องนั้นมันเป็นยังไงเพราะว่าผมไม่กล้าถามอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นผมก็พอต้องไปช่วยงานที่ร้านอะไรเงี้ยผมก็จะแบบเฮ้ยขอเป็นกะเช้ากะบ่ายหรือกะเย็นอะไรงี้ได้ไหมไม่ขอกะค่ำแล้วเพราะว่ากลัวอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งสุดท้ายก็มีอยู่ดีนะครับแต่ก็ ไม่ได้เจอแล้วหลังจากนั้นเพราะว่า ก็จะพยายามไม่ค่อยไปเข้าห้องน้ำหรือถ้าจะเข้าก็จะชวนพี่ไปด้วยตลอดอะไรงี้ว่ากลัวกลัวเจออีกนะครับก็ ประมาณนี้
อื
ผีควันกระจก
ม ผีควันกระจอะไรนะ <chuckles>
เฮ้ยผี เอ๊ย <chuckles> ผีควันในกระจกห้องน้ำ
อา
อาประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
เป็นประสบการณ์ตรงจากการทำงานกะดึกของผมนะครับ คุณโอมคุณมีไหมคุณมีไหมประสบการณ์ขนหัวลุกคุณอะ
ซึ่ง งานของผมเนี่ยก็จะอาจจะไม่มีงานกะดึกนะเพราะว่า งานของผมเขาก็จะทำกันตอนกลางวัน ซึ่งเท้าความก่อนซึ่งผม งานที่ผมทำเนี่ยผมเคยเป็นช่างที่ ร้านแห่งหนึ่งร้านแห่งหนึ่งในขอนแก่นในขอนแก่นด้วย
อา เป็นอู่ซ่อมรถ
เป็นอู่ซ่อมรถแล้วทีเนี้ย วันนั้นเนี่ยคือแบบลูกค้าเยอะมากเลยแบบลูกค้าเยอะมากแบบเยอะแบบเต็มร้านเลยทีเนี้ย เราก็ทำไปเรื่อยๆจนแบบงานมันเริ่มแบบล่วงเวลาเข้ามาแล้ว กว่าจะแบบเคลียร์ลูกค้าเสร็จแบบครบทุกคันอะไรอย่างเงี้ย เวลาตอนนั้นก็น่าจะ กินไปเกือบ ทุ่มหนึ่งได้แล้วแบบฟ้าเริ่มมืดแล้วฟ้ามืดไปแล้วไม่ใช่เริ่มมืดพอ เคลียร์ลูกค้าเสร็จอะไรเสร็จแล้วเราก็ปิดร้านทำอะไรเสร็จ ตอนนั้นปิดร้านเสร็จก็น่าจะกินเวลาไปเกือบ 2 ทุ่มได้เลยกว่าจะปิดร้านเสร็จ ทีเนี้ยพอปิดร้านเสร็จใช่ไหม ผมก็เลยจะต้องไปซื้อกับข้าว <clears throat> ซื้ออาหารอะไรอย่างเงี้ยแหละ เข้าไปกินกับแม่ทีเนี้ย ผมก็ขับมอไซค์ไปตรงนั้นน่ะ คือตรงนั้นมันจะเป็นสี่แยกใหญ่ ซึ่งคนขอนแก่นเขาจะเรียกกันว่าแยกสามเหลี่ยม ถ้าคนขอนแก่นเขาก็จะรู้ว่าแยกสามเหลี่ยม
อืม
<clears throat> ทีเนี้ยผมก็จอดรอไฟแดงซึ่งไฟแดงแบบตรงนั้น ซึ่งแบบนานมาก ใช้คำว่านานมากเลยแล้วผมก็เห็นมอไซค์คันหนึ่ง ขี่มาจากด้านขวาแบบขี่แบบเร็วมากเลย ผมก็มองเฮ้ย ทำไมมอไซค์คันนั้นมันไม่มีหัววะแบบไม่มีหัวคนขับอะ ตอนนี้ผมก็เลยแบบกระพริบตาสัก ดูอีกสักทีนึงอ๋อ เขาหมอบมาแบบเขาหมอบ <chuckles> มอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ สายหมอบ
สายหมอบสายหมอบ <chuckles> ใช่แบบ
อ๋อเป็นวัยรุ่นสายหมอบมาก็เลยมองไม่เห็นหัว
ใช่น่ากลัวมากเลยอะไรวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
จริงเปล่าเนี่ยอันนี้จริงไหม
จริงๆเขาหมอบมาจริงๆกันแหละ
สายหมอบเนี่ย อ๋อโอเคๆ
แต่มันไม่มีอะไรโอเค ต่อ <clears throat> พอเรารอไฟแดงไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็ขับข้ามแยกไปเราขับข้ามแยกไปสัก แป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าไปในตลาดใช่ไหมครับคือในซอยซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นซอยเล็กๆแบบเล็กๆเลยประมาณแบบเล็กประมาณรถคันหนึ่งอ่ะรถยนต์คันหนึ่งเข้าได้อ่ะ แล้วเราเข้าไปซึ่ง
คือทางเดี่ยว
อ่าซึ่งมันเป็นซอยแบบมืดๆเลยข้างๆก็จะเป็นแบบเป็นรั้วเป็นกำแพงอะไรต่างๆแบบมืดเลยนะ
อืม
คือเสาไฟส่องสว่างก็จะมีแค่ตามแยกเท่านั้นเราก็ขับเข้าไปในซอยเล็กประมาณหนึ่งอะสัก2ซอยละเขาเรียกว่าอะไรนะสัก2แยกละคือผมก็เหลือบไปเห็นน่ะในมุมมืดๆอะผมจะเห็นคุณลุงคนหนึ่งเป็นลุงแบบ
อืม
เรียกว่าอะไรดี เหมือนแบบคนไร้บ้านน่ะ มอมแมมอะไรประมาณนั้นน่ะ
อา
ซึ่งก็เห็นเฮ้ย
ลุงจรลุงจร
อ่าลุงจรแล้วผมก็เห็นอยู่เฮ้ย ใครมันจะไปยืนอยู่มืดๆตรงนี้วะ ก็ตอนแรกก็สงสัยแล้วขับเลยผ่านไปนะ ก็สงสัย ลุงเขาอาจจะแบบ นอนอยู่แถวนี้แหละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
แล้วผมก็ขับไปอีกสักแป๊บหนึ่งผ่านไปประมาณสัก2แยกเหมือนกันผ่านแยกแรกไม่มีเลย พอแยกต่อไปเนี่ยผมเห็นอีกแล้ว เหมือนคุณลุงคนเดิมเลยนี่หว่าทำไม
อ๋อ
แบบเห็นแบบหางตาไกลๆอะนะแบบผ่านเร็วๆ เหมือนคุณลุงคนเดิมเลยนี่หว่า ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรอาจจะแบบ อาจจะแค่แบบ
คือลักษณะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ
ลักษณะเหมือนเดิมเหมือนคุณลุงคนเดิมอะเอาง่ายๆเลยก็คืออาจจะคิดอะไร
เชี่ย อาๆๆ
อาจจะแค่แบบอาจจะแค่แบบ คนที่แบบเหมือนกันน่ะรูปร่างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญ
บังเอิญบังเอิญ
แต่ทีเนี้ยพอขับไปแล้วเราก็ไปถึงตลาด เนี่ยเราก็ซื้อของแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรน่ะ กว่าจะมาเดินนู่นซื้อนู่นซื้อนี่
อืมเข้าใจๆตลาดไง
ตลาด พอเราซื้อของเสร็จเนี่ย คือพอเราซื้อของเสร็จแล้วเนี่ยผมคือจะไม่ได้กลับมาทางที่เดิมนะ คือเราจะไปอีกเส้นทางหนึ่งซึ่ง เส้นทางนั้นน่ะเราก็ออกหลังตลาดไป ขับตามซอยเล็กๆไปเรื่อยๆมันจะไปทะลุ ตอนเขาจะเรียกว่าหอประชุมอะหอประชุม
อืมอืมอืม
มขแล้วกันอะทุกคนก็น่าจะรู้ ซึ่งเส้นนั้นน่ะก็จะเป็นถนนใหญ่แบบสว่างๆเลย ไม่มีอะไรแล้วก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึง สี่แยกหนึ่งซึ่งมันจะเป็นสี่แยกโรงพยาบาลอะสี่แยกโรงพยาบาลแล้วกัน ซึ่งตอนนั้นน่ะก็รอไฟแดงอยู่ก็รู้สึกว่า ทำไมรถมันหนักๆวะเหมือนแบบมีใครซ้อนมาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ
เออ
ตัวหนักๆคนนึงเลยแบบ เฮ้ยรู้สึกแปลกๆแต่เราก็ไม่เห็นอะไรนะเรามองไป ทีเนี้ยพอไฟเขียวมาแล้วก็ขับผ่านแยกไปเรื่อยๆทำไมรถมันอืดๆวะแบบขับไปไม่ค่อยไปอะ
มันมีคนซ้อนเหรอ
เหมือนมีคนซ้อนอะแต่เรามองที่กระจกหลังก็ไม่เห็นใครก็ขับไปเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดอะไร พอขับไปถึงแยกหนึ่งมันจะเป็นแยกที่แบบ พอเราเลี้ยวซ้ายมันจะเป็นเขาเรียกว่าเลี้ยวอะไรนะ มันจะเลี้ยวซ้ายเหมือนกับเกือบยูเทิร์นแล้วอะแยกตรงนั้นน่ะเออ แล้วผมก็เลี้ยวเข้าไป แล้วผม ก็ชำเลืองมองไปที่กระจกหลังเนี่ย ผมก็เห็นเฮ้ย คุณลุงคนนั้นนี่หว่าไปยืนอยู่ตรงกลางแยกเลยแบบแบบกลางสี่แยกเลยอะ
เฮ้ย
ผมเลยตกใจแล้วก็เลยแบบหันฟับกลับไปดูเลยแบบฟับแบบเร็วๆเลย พอหันกลับไปปุ๊บ มันก็ไม่เห็นใครก็เป็นแยกแบบแยกโล่งๆเลยไม่มีใคร แล้วก็ไม่มีรถด้วย เลยแบบใช่ละคุณลุงคนนั้น ทีนี้กลับมาก็แบบรีบจ้ำเลยแบบ จ้ำแบบสุดชีวิตอะ พอจ้ำไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกได้แบบรถมันเบาขึ้นอะแบบเหมือนไม่มีใครนั่งเหมือนนั่งอยู่คนเดียวอะ
ลุงแกลงแล้วไง
ขับไป ใช่ ก็คือขับไปจนถึงบ้านแหละก็ไม่เจออะไรต่อ ก็คือประมาณว่าแบบ ตอนที่เห็นตอนแรกก็เหมือนแบบ ลุงเขาอยากแบบติดรถมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ จนมาลงในที่ที่แบบเขาอยากลงแล้วเขาก็ลงไป เรื่องมีแค่นี้ สั้น
ไม่แล้วแกได้ไปทักอะไรลุงเขาหรือเปล่า
ๆไม่ไม่มี
ไป แค่มองเฉยๆเหรอ
ใช่แค่มองเขาหันมองไป
เชี่ยแต่ เชี่ยแต่จังหวะที่ คือมองกระจกหลังแล้วเห็นใช่ไหมตอน
ใช่
สี่แยกอะ
คือถ้าเป็นคนที่แบบสัญจรอยู่แถวนั้นน่ะ
เชี่ยน่ากลัวจัด
เขาก็น่าจะจินตนาการออกว่าแบบซอยตรงนั้น
อ่าเห็นภาพเห็นภาพ
มันแบบ ใช่บรรยากาศมันแบบ ใช่เลยอะ
คือด้วยความที่ เสาไฟมันอยู่ห่างกัน
อา
ตรง ตรงซอยข้างในอะนะแต่แบบ โห อันนี้คือเห็นเป็นตัวๆเลยนะ
ใช่แบบ
สำหรับคุณโอมของผมเนี่ยเป็น
เห็นเลยอะ
คือเป็นแค่ควันนะ แบบยังพอรับได้แต่อันนี้คือ
ใช่
โอ้โฮ ดีที่ไม่
แบบเห็นเลยอะ
ดีที่ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
อืม
โชคดีโชคดีไป
ดีที่ผมไม่รถล้มโอเคนะ
จริงจริงเป็นผมนะ
ใช่คือแบบ กลัวมากเลยตอนนั้น
เป็นผมผมสะดุ้งอะ แบบเป๋อะ โอ้โฮอันนี้ถือว่าถ้าใครนึกภาพตามนะทุกคนคือ
อืม อือฮึ
ขนลุกนะขนลุกเหมือนกันนะช็อตสี่แยกอะ
ขนลุกขนลุก
โอเค คุณมีอีกไหม หมดแล้ว
หมดแล้ว
ผมหมดแล้ว สำหรับวันนี้ช่วง เขาเรียกอะไรเป็นประสบการณ์ช่วงแบบ
ช่วงอะไรดีอะ อา
ช่วงกะดึกอะช่วงแบบ ช่วงเลยเวลาที่เราควรจะต้องกลับบ้านแต่เราไม่กลับอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็
อือฮึ ประมาณนี้
เจอเรื่องที่แบบ เจอเรื่องที่เราไม่ได้อยากเจอ แล้วก็ไม่มีใคร ควรที่จะได้เจอด้วยเพราะว่ามัน คือยอมรับเลยว่า คือ แต่คือด้วยความที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรอะ
ครับ
แต่ว่าพอเจอแล้วมันเห็นจริงๆกับตัวเอาตรงๆคือแม่งน่ากลัวจริงๆนะเรื่องพวกเนี้ยนะครับก็
อือฮึ
ไม่ต้องเชื่อนะครับแต่ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงแล้วกันเป็นเรื่องเล่าของเราสองคน
อาเรียกว่า ใช้วิจารณญาณ
อาใช้จักรยานในการปั่นอะไรอะ
อะไรอะ
<chuckles> ก็ประมาณนี้คุณโอมคุณ
ประมาณนี้
มีอะไรอยากฝากไหม
อยากฝากก็เหมือนเดิมเลยฝากช่องนี้ไว้ด้วย
อืม ฝากด้วยนะครับทุกคน
<chuckles> เหมือนเดิมเลย ฝากไว้ด้วยฝากกดไลก์กดแชร์กด
ถ้า อืม
Subscribe ไว้ด้วยอืม
คอมเมนต์กันมาเยอะๆรู้สึกยังไงหรือใครมีเรื่องเล่าอยากแชร์เกี่ยวกับแบบเฮ้ย
ใช่
ผมก็มีครับประสบการณ์กะดึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แชร์กันมาได้นะครับผม
ใช่หรือใครเคยเจอคุณลุงอยู่ตรงนั้นก็
ก็
ฝากมาได้นะถ้าใครเป็นคนขอนแก่นน่ะเออ
เออๆๆ เออใครที่เป็นชาวขอนแก่นน่ะ
เออใช่
แล้วแบบทำงานแถวนั้นอะไรเงี้ยหรือผ่านทางแถวนั้นอะไรเงี้ยก็ มาแชร์กันได้มาแชร์กันได้นะครับผม ก็หรือไม่ก็
อืม
อะหรือไม่ก็ถ้าใครเจอลุงก็แวะถามให้หน่อยว่าเออลุงเป็นใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยยืนทำอะไรตรงนี้อืม
<chuckles> อือฮึ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดลุง ซ้อนท้ายคุณกลับบ้านก็ ตัวใครตัวมันนะครับผมไม่เกี่ยว <chuckles> อือ